คำถามเรียกว่าเป็นคำถามคลาสสิกของหนุ่มๆทั่วโลกตลอดกาลนะครับผม
อืม
อยากใหญ่อึดทนต้องทำยังไง
ค่ะ
อันนี้เขียนเข้ามาทางอีเมลของเรานะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ ผมอายุ 31 ปีครับผม ตรงๆเลยผมอยากอึดอยากทนอยากใหญ่ครับ
อืม
มีคนบอกว่าต้องกินไข่ดิบกับพวกไข่ลวกแล้วจะมีพลังทางเพศสูงมันจริงไหมครับหรือว่าอาหารประเภทไหนบ้างครับที่จะช่วยเพิ่มพลังความเป็นชายให้ผมทำให้มันทนขึ้นอยู่นานๆขึ้นครับคุณหมอครับ
พี่ภูมิจำได้ไหม
ครับ
เวลาเราพูดถึงเรื่องไข่เนี่ย
ครับ
ไข่ก็จะมีไข่แดงนะ
ครับ
ค่ะ
ไข่แดงเนี่ยก็จะมีคอเลสเตอรอลหรือไขมัน
ครับ
ไขมันเป็นวัตถุดิบให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนเพศชายงั้นฟังไว้ก่อนในอันดับแรกงั้นไข่แดงมีประโยชน์ตรงนี้
อืม
ค่ะ
ในไข่แดงมีแร่ธาตุเหล็กทำให้เราไม่โลหิตจางสุขภาพก็แข็งแรง
ครับ
ไข่ขาวคือโปรตีนครับโปรตีนก็ช่วยให้กล้ามเนื้อดีงั้นถามว่าไข่มีประโยชน์ไหมมีแต่ว่าไม่ใช่ว่ากินแต่ไข่เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่น
ครับ ครับ
อีกคราวเราเคยได้ยินไหมกินหอยนางรมแล้วนี่โป๊มากเลยใช่ไหม
ได้ยินมาครับ
นะครับ
ยาโดบยาโดบ
หอยนางรมก็มีคอเลสเตอรอลหรือไขมัน
ค่ะ
มีแร่ธาตุสังกะสี
อืม
แร่ธาตุสังกะสีเนี่ยมันช่วยยับยั้งไม่ให้ฮอร์โมนเพศชายเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิง
อ๋อ
งั้นผู้ชายก็เลยมีฮอร์โมนเพศชายเยอะ
อ๋อ
มีเยอะก็มีเยอะเป็นไง
ค่ะ
เวลามีฮอร์โมนเพศชายเยอะกล้ามเนื้อจะแข็งแรง
อืม
การไหลเวียนเลือดจะดีต้องเอาอันนั้นก่อนเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับทีนี้อวัยวะเพศเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อ
ครับ
ค่ะ
ประกอบไปด้วยเหมือนพวกฟองน้ำและก็ประกอบไปด้วยเส้นเลือด
ครับ ครับ
เลือดไหลเวียนในเส้นเลือดดี
ครับ
เส้นเลือดขยายมากก็ต้องเปลี่ยนกิ้งกือเป็นมังกรแน่นอนใช่ไหม
ครับ
นะครับแต่
โหกิ้งกือเป็นมังกร
ปึงปังปึงปัง
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าฮอร์โมนดี
ค่ะ
กล้ามเนื้อแข็งแรงกล้ามเนื้อก็เสริมเข้าไปอีกให้ขยาย
เออ อืม
ครับ
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือถ้าฮอร์โมนดีเนี่ยวาล์วมันจะดี
อืม
เวลาเลือดมันพุ่งฟุบเข้าไปที่น้องเนี่ย
อือหือ
มันจะไม่ค่อยหลุดรั่ว
อืม
งั้นทั้งหมดเนี่ยคุณต้องทำให้ฮอร์โมนดี
ค่ะ
จะทำให้ฮอร์โมนเพศชายดีได้ยังไงฮอร์โมนเพศชายสร้างตอนกลางคืนขณะนอนหลับสนิทในความมืด
อืม
ตอนประมาณเที่ยงคืน
อืม เที่ยงคืน
เพราะนั้นก็เข้านอนให้หลับสนิทก่อนเที่ยงคืน
ครับ
ค่ะ
มี Wi-Fi ปิด Wi-Fi ซะเพราะมันรบกวนการนอน
โอ
นะครับแต่มือถือยังเปิดได้ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากัน
อืม้ ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่ในห้องมืดๆที่สำคัญที่สุดก็คือมื้อเย็นน่ะอย่ากินแป้งกับน้ำตาล
อืม
อืม
เพราะถ้ากินเยอะมันจะไปยับยั้งสมองเนี่ย
อืม
ไม่ให้สร้างฮอร์โมนชื่อ growth hormone
ค่ะ
อืม
growth ก็เจริญเติบโตนะพี่ภูมิ
อ๋อ
growth hormone ออกมาอะไรก็เจริญทั้งนั้น
อืม
ค่ะ
ทั้งเรื่องแรกก็นอนเสร็จแล้ว
ครับ
อืม
ก็อย่ากินแป้งน้ำตาลตอนเย็นสำคัญที่สุดก็คือ
อืม
ของอะไรไม่ใช้นะครับย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อ่า
ของอะไรถ้าออกกำลังกายเป็นประจำ
ฮะ ค่ะ
มันย่อมแข็งแกร่งใช่ไหมพี่ภูมิแขนเนี่ยจะให้เก่งไม่ต้องออก
แรง ครับ ต้องยกมันเยอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคู่รักก็หมั่นใช้งานสม่ำเสมอหน่อยครับแต่ถ้าไม่มีคู่รักแล้วฮอร์โมนมันดีตอนเช้าน้องมันก็ตื่นขึ้นมา
อืม ค่ะ
ๆครับ
เวลาตื่นขึ้นมาก็นวดมันซะหน่อยเนาะ
ใช้งานมันอยู่
นวดมันซะหน่อยแต่ผมไม่ได้บอกให้ทำมากกว่านั้นนะแต่
<laughs> ครับ
ค่ะ
ถ้าอยากจะทำมากกว่านั้นก็ตัวใครตัวมัน ไม่ว่ากัน
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาหารพวกไข่ดิบพวกนี้ไข่ลวกพวกนี้หอยนางรมพวกนี้ดี
อา
อะไรคือดีและอะไรคือมากเกินไปคุณหมอ
โอเคและโอเคเข้าใจงั้นถ้าบอกคุณกินพวกไข่กินพวกหอยนางรมเนี่ย
บางคนแบบกินแบบเยอะแยะเลยครับ ครับ
มันจะมีคอเลสเตอรอลสูง
ครับ
อืม
ถ้าสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะไปเกาะผนังเส้นเลือด เดี๋ยวเส้นเลือดอุดตันแล้ววิธีการก็คือคุณต้องกินสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
อืม
ซึ่งจะอยู่ในพืชผักผลไม้สด
ค่ะ
จะกินกระทงกระเทียมอะไรนี่ก็ได้ขิงเขิงเรียกว่าเข้าไปมันก็จะช่วยไปทำให้ไขมันไม่เกาะก็เลยได้ผลดีสร้างฮอร์โมน
ครับ อืม อ๋อครับ
แล้วไม่เสื่อมไปเกาะผนังเส้นเลือดก็คือ
อ่า
ค่ะ
ต้องกินพร้อมกับพืชผักผลไม้เนาะ
ครับผม
อืมอาหารการกินก็สำคัญการพักผ่อนเวลาต่างๆก็สำคัญด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
รักคืออะไร